สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับหัวกระตื่นพี่น้องหัวกระตื่นวันนี้ทำการแสดงอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตัวแล้ววะ
มาตอนตั้งเมื่อคืนแล้วครับ
เอาเอาแนวส่งไปฝากซุ่มเฮ็ดเวทีนะ
ครับผมเอ้ยมื้อนี้อยู่ตลาดอิหยังวะ ตลาดเช็คอินหนึ่งจุดสิบสองจุดห้าอยู่นิคมพัฒนาระยองครับอ่าคุณปอเราเอาของมาฝาก
แนวส่งไปฝากเนี่ยมาถ่ายรูปกับจานบัสหน่อยเร็วๆหวัดดีหวัดดีจานนักดนตรีหน่อยนี่
เอา สวัสดีครับปาด
เอ อเอาไปฝากทุกคนนั่นแหละครับ
ครับครับ ครับ
อันนี้ฝากเจ้าน้ำถุงหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
เอ้า
เอาไปไว้นำเนี่ยน้องเบียร์ก็ได้ครับ
เอาไว้น้ำมันยี่เบียร์ว่ะเสียงน้อยพี่เอง
<laughs> เดี๋ยวเอาไปฝากเป็นอันทีมงานคอนวอยครับอ่าทัวร์คุณพอเราเอามาให้ไปก่อนปึ๊บปาดโถพี่น้องครับบรรยากาศตั้งหันแล้วจวดเร็วครับเพิ่งสิบโมงกว่าๆพี่น้องสี่สิบเอ็ดโมงแล้วล่ะช่วงนี้ต้องอัดคลิปได้หลายครับช่วงนี้นะยอดครับเขาเจ้าเอามาให้เขาเอามาฝากมื้อเจ้าละแม่น
ขอบคุณครับ
ครับผม เอฟ ซี ก็จะเอามาฝาก
ครับ
ครับผมองุ่นครับบักองุ่น <laughs> บักองุ่นผมก็ตื่นดีๆตื่นมามาย่างถ่ายคลิปรถนี่จังหมดตังครับ อันนี้คือด้านหน้าเวทีครับ อันเวทีมันกำลังกำลังพอ โอ้ร้อน อันนี้ตลาดเช็คอิน สิบสองจุดห้า ครับ นิคมพัฒนาระยองครับ ตรงนี้ไม่ไกลจากพัทยามากนะครับ ไม่ไกลจากพัทยา เราไปเที่ยวพัทยาก็ได้นะครับไม่ไกลแล้วแต่ว่าเราไม่ไป ถ่ายคลิปดีกว่าครับโอ้โห เอาเวลานั้นมานอนพักผ่อนเวลา อันนี้ขอบคุณคุณพ่อเมื่อกี้นำด้วยครับเด้อเพิ่นเอา ของมาฝาก นะครับ เอาของมาฝากให้ครับ คอนบอยนะครับแล้วก็ผมอันถุงหนึ่ง แล้วก็ ขอบคุณคุณแม่บุตรีครับเพิ่น ถ้ามาโซนระยองแม่มาหาตลอด นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับเอากับข้าวกับน้ำ เอาอิหยังมาให้หลายอย่างอยู่ครับ สวัสดีครับ อากาศร้อนครับ
อากาศร้อนนิดนึง
แม่นร้อนจักหน่อย ร้อยแปดสิบ บัตรร้อยแปดสิบบ่มื้อ ครับตลาดเช็คอินหนึ่งจุดสิบสองจุด ฮะ เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่ สี่เมษาตลาดเช็คอิน สิบสองจุดห้า อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ รับประกันความม่วนความมัน ทีมงานอย่างเนาะนี่เนาะ ป้าช่วยล่ะ นะครับบัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับบัตรร้อยแปดสิบ อ่าตัว ยอดครับ ทีมงานเราก็พักผ่อนอยู่อันนี้แหละครับ พักผ่อนอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมมาฮอดผม ผมเห็นอันอันนี้ผมก็ดีใจแล้วเด้พี่น้องครับ มีไฟ มีไฟนะครับผมก็ได้ต่อ แอร์นอน มีไฟมีหม้องเสียบปลั๊กเสียบหยังจั่งซี้นะทีมงานเราก็ได้พักผ่อนเต็มที่ <laughs> ยังยังทันได้ลง เราก็ตื่น <laughs> เราก็ตื่น นอนหลายมื้อนี้นอนหลายอยู่ครับ ครับผมขอบคุณครับ คุณพ่อพาลูก พาหลานมาเบิ่ง วันนี้ก็ มีเพิ่นเอามาฝากของหลายอยู่ครับ
กินบักม่วงไปหน่วยหนึ่งแล้วแซ่บแซ่บบักม่วงแล้วหวานบักคัก
อืม
แซ่บพอ มีนี่มากินอันนี้
ไหนแม่มาเอาไหมฝากให้เพิ่นแหน่
กินไปหน่วยหนึ่ง หวานแซ่บบักคัก
ฝากให้เพิ่นไหม อันนี้อะไรเสื้ออะไรอ่ะ
แม่เอาเสื้อผ้ามาให้
เจ๊โอ้
แล้วก็ข้าวแล้วก็แตงโมแล้วก็บักม่วง
อาหารนี่กับข้าวนี่ อิหยังนี่เขาเอิ้นว่าหยัง อันนี้กับข้าวแต่มื้อคืนนี่กินบ่เบิดก็เลยจ่งไว้ห่าห่าบ่มีหยังกินนะ ดำมือไปเพิ่นสิขี่ไปหน้าได้บัดนี้ จังจัง
พอกินข้าวปะ พอไม่กินเหรอ
ปูสาดไป
ปูสั
ไปหานั่งแผงเพิ่น
พญากันใช่นางคือหิ่งพระนี่ล่ะ
สาดเราอยู่ไสนะวะ โอ้ย
ฟ้าท้องกินหมกม่วงมาบุกฟ้าลูก
นี่อากาศเย็นนะครับ
เอาอันนี้ไปใช้
เอายัง เอายัง
สัตว์
สาดอีกพื้นหนึ่งให้ยืมให้เพื่อนยาวให้เพื่อนยาวยืมไปนอน
อ๋ออีกพื้นหนึ่งจะใส่
ฮะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวแล้วนะครับ เมืองเอียงก็ว่า
เบิ่งหนัง
แต่ว่าเราได้ที่เหมาะมากเลยตอนนี้ หมายถึงตอนนอนนะแล้วจะมาก็ยับรถไปพุ่นละ อืม อ่า
นี่นี่จะกินมะม่วงเอ้ยยังหมูย่อมบ่หัน
แมน
แม่นมึงยมแต่แนวอันนี้ มาเด้อจ้ากินของกันเอาว่าผู้ละกล่อง ข้าวมันไก่อะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ พอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับผมถ่ายเรื่อยๆครับถ่ายเรื่อยๆสวัสดีครับ
หวาน